จากการลงพื้นที่หมู่บ้านตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ของกลุ่มนักศึกษาสาขาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน พบกลุ่มชาวบ้านผลิตข้าวโป่ง ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของหมู่บ้าน ที่ได้รับความนิยมจากในละแวกใกล้เคียงและต่างจังหวัด ส่งผลทำให้ผลิตไม่ทันต่อความต้องการของตลาด จากปัญหาดังกล่าวกลุ่มนักศึกษาได้เล็งเห็นถึงปัญหาและอุปสรรคในการผลิตข้าวโป่ง จึงเกิดแนวคิดในการประดิษฐ์เครื่องปั่นแป้งข้าวโป่ง ทู in วัน ขึ้นมา เพื่อร่นระยะเวลาในการผลิต ลดแรงงานคน และลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ในการทำนวัตกรรมเครื่องปั่น ทู in วัน เครื่องนี้ขึ้นมา
ในนามของคณะบริหารธุรกิจนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับนักศึกษานะครับในการที่จะสนับสนุนให้นักศึกษาได้มีกระบวนการ และก็ส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการเรียนการสอนนะครับพยายามจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ไม่ไม่จำกัดความคิดของนักศึกษานะครับในขณะที่เราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาทราบถึงความสำคัญของเรื่องของเทคโนโลยีนะครับรวมถึงในเรื่องของ การที่เราสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอื้อให้นักศึกษาได้สามารถที่จะแสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองออกมานะครับในแง่ของการพัฒนานวัตกรรม
นอกจากการสนับสนุนจากทางคณะบริหารธุรกิจแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนและชี้แนะจากอาจารย์ที่ปรึกษา จนทำให้นวัตกรรมเครื่องนี้ประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลจากการประกวดในเวทีต่างๆอีกมากมาย
โดยที่นะคะสาขาวิชาการตลาดค่ะได้ส่งนักศึกษานะคะเข้าร่วมโครงการ Social Enterprise ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยที่ทางสาขาเราค่ะได้สนับสนุนโดยที่ให้นักศึกษาค่ะลงชุมชนพบผู้ประกอบการค่ะโดยที่วิเคราะห์ปัญหาค่ะว่าปัญหาของชุมชนมีอะไรบ้างค่ะนักศึกษาจึงได้เครื่อง ทู in วัน มาค่ะเพื่อช่วยเหลือและต่อยอดให้กับชุมชนค่ะ
นวัตกรรมเครื่องปั่นแป้งข้าวโป่ง ทู in วัน เครื่องนี้ถูกออกแบบและผลิตขึ้นมาเพื่อปั่นแป้งข้าวโป่งโดยเฉพาะ โดยมีสองคุณสมบัติในเครื่องเดียว ทั้งการปั่นแป้งและตัดแป้งข้าวโป่ง สามารถร่นระยะเวลาในการผลิตและลดแรงงานคนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นวัตกรรมดังกล่าวยังได้ผ่านการประกวดระดับจังหวัดและได้รับรางวัล รวมถึงการสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน จนสามารถผลักดันไปสู่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้อีกด้วย
เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องปั่น ทู in วัน ที่สามารถทั้งปั่นแล้วก็สามารถ ตัดแป้งให้มีขนาดที่เท่าๆกันนะครับก็คือ เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่สามารถช่วยลดระยะเวลาในการปั่นแล้วก็การปั้นแป้งข้าวโป่งให้เป็นแผ่นได้ครับเครื่องตัวนี้เราจะ ออกแบบมาเพื่อสร้างความต้องการนะครับให้กับผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่เขาผลิตข้าวโป่งนะครับแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนั่นเองครับเล็งเห็นนะครับถึงปัญหาแล้วก็ อุปสรรคของเขานะครับว่าเขาต้องการสิ่งใดนะครับเราจึงเกิดไอเดียนะครับขึ้นสร้างเครื่องปั่น ทู in วัน นี้ขึ้นเพื่อ ช่วยแก้ปัญหานะครับให้กับชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดระยะเวลานะครับหรือว่าลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดแรงงานคนนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่จะผลิตข้าวโป่งนั่นเองครับ
จากปัญหาการผลิตแป้งข้าวโป่ง สู่การคิดค้นนวัตกรรม เครื่องปั่นแป้งข้าวโป่ง ทู in วัน ที่สามารถตอบโจทย์การผลิตสินค้าโอท็อปในชุมชน และสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย